สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานน้องบีเอ็มออโต้สวิตนะครับ วันนี้เราพากันมาเล่นสไลเดอร์ สไลเดอร์ที่สวยที่สุดในจังหวัดขอนแก่น ใช้งานมาไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ปีนะครับ ใครสนใจจะมาเล่น พาน้องๆมาเล่นมาได้เลยครับ มาระวังตกนะครับ รูมันใหญ่มากเลย อ้าว ลงเลย เย่ลงได้หรือเปล่า <laughs> เฮ้ยอะติ๋ว
ช้าจังทำไมเขามาช้าจังเลย
เอาก็นายลงช้านะ หนูเลยลงเร็วๆครับ ลงเร็วๆ ลงเร็วๆลงเลย กิ้งลงก็ได้ ถ้ามันช้าก็กิ้งลงมาเลย เอาขึ้นไปเลย เร็ว มอง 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 มองหาเพื่อนเล่น ไปละ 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 เย่ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย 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 หนูขึ้นมาเลย เอามาเลย ไม่เป็นไรลูก ขึ้นมาเลย ครับผม ว่าไงครับ มาเลยมา เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลย ระวังตก อย่าไปยืนตรงนั้นลูก อะไรนะ อ๋อ รองเท้าตกเหรอ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อหาเอาเย้ อ่าแข่งกันลงมาเลยครับลูก แข่งกันลงมาเลย ติ๋ว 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 น่าเห็นไหม ลงได้อยู่ เก่งจัง ไปขึ้นอีก ขออีกรอบนึง ขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปเลยเอา เอาเร็ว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  ไม่ทันน้องแล้วเร็วเร็ว แล้วว่านายอายุเริ่มเกินแล้วนะ <laughs> นายอายุเริ่มเกินแล้วนะ มันไม่ได้ช้าหรอกลูกเอาลงมา หนึ่ง สอง สาม เย้ เอ้ย เอ้ย ลงมาอีกรอบหนึ่ง เอ้ย จุ๋ย เสียงเขากำลังสตาร์ทเครื่องลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สองสามเอ้ย เย้เอา สวยมากเลย
แข็งแรงนะ ขึ้นมาเลยยี่หวานลงมา จ้า เดี๋ยวจะเรียกไว้
ไปเลยขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลย
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมไปเลยขึ้นไปเล่นเลยลูก เอา นอนลงมาก็ได้นะ นอนลงมาก็ได้เอออย่างนั้นแหละนอนลงมาได้เออเห็นไหมเออเห็นไหมเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าลงมาก็ได้ลูก ไหนไปเล่นไหนต่อ
จ้าจ๋าค่ะ พ่อหาตรงนี้
อะไรลูกอ๋อเขากำลังแข่งเรือกันอยู่ครับ
อ๋อ
เขากำลังหัดวอร์มเครื่องอยู่
ใช่
ใช่
แน่ๆครับพ่อ
มันคือเรือไปขึ้นมาเร็วไปเล่นต่อ โย่เอาระวังล้มลูก นั่นล่ะ ไป
เหนื่อยมากพ่อ
ไป นู่นล่ะขึ้นข้างบนนั่นล่ะขึ้นข้างบนเออ
โอ้โหทำหนึ่งแค่นี้นะ
เฮ้ย กิ่งลงมาสิกิ่งลงมาเลย กิ่งมา <laughs> ไม่กิ่งกิ่งลงมาเนี่ย อ่าลงมาลูกลงมาเย่ สาม
มาลงมานะโอเคเลย
อ้าว เล่นเลย โย เอ้ยเห็นไหมเพื่อนพี่เขาก็ทำได้เหมือนกันไปขึ้นอีกรอบนึง
โอเค
อ่าอีกรอบนึงเลย อ่าลงมา เอาเอาล้มแล้วนะ เอาฝั่งนี้เอาฝั่งฝั่งนี้ เอาเปลี่ยนสลับกันก็ได้ให้หนูฝั่งนี้ก็ได้ เออเอาไม่ลงเอาลงลงด้วยกันนะ เย่เอาโอเคเก่งนั่นแหละเก่งแล้วเนี่ย กับบรรยากาศรอบๆของการแข่งเรือนะครับผม
นี่หมาค่ะ
ครับผม มาลงมาเฮ้ยเยอะเฮ้ยเยอะ เอ้ยเอาลงมาต่อกันมาเลยเอาเอาเอา เอาระวังนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจึ๋ง <laughs> เอาขึ้นมา
ชน
ชน ชนเลย ชนเลย
สวัสดี
อ่าไปขึ้นใหม่ขึ้นใหม่หนูลงมาเออขึ้นใหม่ไปขึ้นไปใหม่ไปขึ้นไป ไปเลยขึ้นไปเลย เอาล้มแล้วน้องล้มแล้ว Come on come on come on รองเท้าน้องหายไปไหนไม่รู้ หารองเท้าให้น้องสิรองเท้าน้องหายไปไหนนะ รองเท้าน้องหายเลยนะ เห็นยัง เอาออกมาให้น้องระวังหัวโดนเสานะเออ เย่ เออ
บูมใส่ผิดอะบูม
หนูมาทางนี้ลูกมาทางนี้มา ไปละพี่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับน้องๆหนูๆคนไหนอยากเล่นมาเล่นก็ได้มาเล่นได้เลยนะครับผมที่ บึง จังหวัดขอนแก่นนะครับผมเป็น บึงอะไรไม่รู้ครับอยู่บ้านคำไฮนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ